ของ Pioneer นะครับ มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดู บางทีเลยนะครับ บางคนก็ต้องไปฝึกหน่อยนะครับ มันไม่เกี่ยว 4,990 บาท สวัสดีครับ โชคศิริพรจักรยานครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆ วันนี้มี 3 ล้อนะครับ3 ล้อผู้ใหญ่ มารีวิวนะครับ เป็นรุ่นที่ปรับปรุงใหม่นะ ของ Pioneer นะครับ มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับเราไปดูกันเลยครับ Pioneer นะครับ3 ล้อ รุ่นนี้ ล้อหน้าจะเป็น 24 นิ้วนะครับ ข้างหลังจะเป็น 20 นิ้ว คูณ 1.75 นะครับ เป็นล้ออลูมิเนียมนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น 24 คูณ 1.75 เหมือนกันนะครับ ล้ออลูมิเนียมนะฮะ ล้ออลูมิเนียมกาบใหญ่นะครับ วงล้อกาบใหญ่ขอบตัวนี้ก็จะใหญ่ใหญ่หน่อยนะครับ36 ซี่ นะฮะ ตะกร้าก็ให้มาแต่เป็นตะกร้าเหล็กนะครับ ใหญ่พอสมควรนะครับอันนี้ จะไปใส่สุนัขใส่อะไรก็ได้ใส่ของอะไรได้หมดเลยนะครับ บางคนก็ไปใส่สุนัขปอมๆอะไรเงี้ยนะ มือเบรกก็เป็นอัลลอยนะครับ แฮนด์ ตัวนี้ก็เป็นอัลลอยครับ คอแฮนด์อัลลอยแฮนด์อัลลอย มือเบรกด้านซ้ายนี่ก็จะมีเบรก เวลาล็อกเบรกด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นล็อกเบรก บางที มันจอดไว้ที่ทางลาดชันอะไรเงี้ย เราสามารถล็อกได้นะครับ เหมือนมอเตอร์ไซค์ครับ เหมือนมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ที่มีล็อกเบรก นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นนิยมเลยนะครับล้อหน้า 24ผมว่าขับปั่นดีกว่าล้อ 20นี่นะครับล้อหน้า 20 มันจะดูแบบ พุ่งๆหน่อยข้างหน้าจะสูงๆขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วรุ่นนี้ที่สำคัญคือเบาะอานก็จะ มีพนักพิงมาให้นะครับ อานใหญ่เป็นอานสปริงนะครับ อานสปริง มีพนักพิงนะสบายๆเลยนะครับเนี่ยพิงสบายพิงไปด้วยปั่นไปด้วยนะ หลักอานก็จะเป็นหลักอานชุบนะฮะ แล้วก็จะมีกันลื่นด้วยอันนี้กันลื่นนะครับ ใช้จุดยึดนี่ใช้เป็นน็อตนะ น็อตเบอร์ 13ส่วนจานหน้าเนี่ย จานหน้าก็จะให้มา36ฟัน คู่กับสเตอร์หลัง18 ฟัน รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ปรับปรุงใหม่นะครับสีใหม่นะครับ สีสันใหม่นะครับ รอยเชื่อมของเหล็กนะครับ ก็จะดูเนียนๆหน่อยนะครับอันนี้ สีก็โอเคนะครับเนี่ยรอยเชื่อมตรงคอเนี่ย ก็จะเป็นเกล็ดนะฮะ ดูแข็งแรงหน่อยนะครับนี่ คือล้อหลัง ก็จะเป็นดุมแป๊บนะครับ เป็นดุมแป๊บแข็งแรงเลย ดุมใหญ่แข็งแรงเลยครับก็ลูกปืนใช้ลูกปืนแบริ่ง นะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ เบรกหลังก็จะเป็นเบรกจานนะครับอันนี้ให้เป็นเบรกจานมา แต่ส่วนข้างหน้านี่ก็จะเป็นเบรกก้ามปู นะครับ ก็มีไฟท้าย นะไฟท้ายสะท้อนแสงทั้งสองข้างนะครับอันนี้ ตะกร้าก็เป็นฝาล็อกนะครับเปิดปิดได้ นะครับ ใหญ่พอสมควรครับอันนี้ ใส่ของได้จุใจเลยครับเนี่ย หรือว่าจะเด็กนั่งก็ได้นะครับตัวเล็กๆนะมันก็จะล็อกได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นจานดูด นะครับตัวนี้จะเป็นจานดูดนะครับ ก็จะมีน็อต อยู่ด้านในนะครับ น็อตเบอร์14นะฮะ แต่เพื่อนๆที่ซื้อมาก็เนี่ยตรงนี้ใช้เบอร์14เป็นบล็อกนะครับบล็อกเบอร์14ได้นะครับ ลูกปืนกระโหลกก็จะเป็นแบบลูกปืนพวง มาให้นะครับ จานก็จะเป็นตัวนี้เป็นจานชุบมา หนาอยู่ครับอันนี้จานใบจาน แล้วก็ ตัวตั้งโซ่เนี่ยสไลด์ได้นะครับเนี่ย ตัวนี้เบอร์17ข้างละ2ตัวนะครับเนี่ย เพื่อนๆคลายเวลาตั้งโซ่ครับคลายได้เลยนะครับคลายทั้ง4ตัวแล้วก็ขยับถอยหลัง แล้วโซ่มันก็จะตึงนะครับเนี่ย ตั้งโซ่ง่ายๆนะครับ ส่วนเบรกก้ามปูที่ให้มาตัวนี้ ก็จะหนาหน่อยนะครับโอเคครับ หนาเบรกแล้วแบบ มันไม่ไปตามล้อ ชุดถ้วยคอ ก็แข็งแรงดีนะครับนี่เป็น ชุดถ้วยคอชุบ เนี่ยผมชอบตรงนี้ที่เป็นแฮนด์ เป็นอลูมิเนียม แล้วก็คอเป็นอลูมิเนียมมันดูแข็งแรงนะครับ แข็งแรงดีและไม่ได้บาง นะครับ ปลอกมือก็นุ่มๆครับ นุ่มๆจับแล้วติดมือดีครับอันนี้ ครับส่วนใหญ่ก็ที่ทำออกมาเป็น3ล้อก็น่าส่วนใหญ่จะเป็น20นิ้วทั้งหมดเลยนะครับ20คือ ทั้ง3ล้อเลย นะทั้ง3ล้อเลยก็หน้าก็แบบจะ เตี้ยๆหน่อยหน้าก็จะแบบจะหัวก็จะทิ่มๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ นอกจากว่าเจ้าไหนเขาทำแฮนด์ที่มันยกสูงขึ้นมาได้สูงเงี้ย ก็ช่วยได้ นะครับ แต่ถ้า Pioneer รุ่นเนี้ย แต่เขาออกมาหลายรุ่นแล้วนะครับ Pioneer ที่เป็นล้อ24หน้า20หลัง นะครับ มันก็จะมีทั้งแบบมีเกียร์แล้วก็ไม่มีเกียร์ นะแต่รุ่นนี้คือไม่มีเกียร์ ก็ดีครับไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่ยุ่งยาก บางทีผู้สูงอายุใช้อะไรเงี้ยครับ ก็ใช้เป็น single speed ไปเลยเกียร์เดียว นะปั่นสบายครับล้อหน้า24ล้อหลัง20นะครับนั่งแบบสบายๆเลยครับไม่ต้องมาก้มเยอะ นะ เพราะว่ารถ มันพุ่งกว่าเวลาปั่นไปแล้วนะ แต่สำหรับคนที่มือใหม่เนี่ย หรือว่าที่ขี่จักรยานเป็นแล้วบอกว่า ขับปั่นสามล้อได้เนี่ย ก็บางคนนะครับบางคนส่วนใหญ่เลยบางคนน่ะ ต้องมาฝึกปั่นสามล้อ นะครับเพราะจะลงข้างทางตลอดเวลา ปั่นไปนะ แต่ถ้าบางคนไม่เคยปั่นจักรยานเลยปั่นจักรยานไม่เป็นเนี่ยส่วนใหญ่จะแบบ ปั่นสามล้อได้เลยนะ เลยที่ดูมานะที่เคยสัมผัสมานะเยอะมากเลย นะครับ บางคนก็ต้องไปฝึกหน่อยนะครับมันไม่เกี่ยวกับตัวรถนะครับส่วนใหญ่ไม่เกี่ยวกับตัวรถเลยว่าที่มันจะลงข้างทางบางทีเรามันแบบ ฝืนไป นะฝืนแบบ คือจะลงข้างทางแทนที่จะหัก เข้ามาถนนเงี้ยเราก็ปล่อยให้มันลงข้างทางไปนะครับ นะ ง่ายๆไม่มีอะไรครับพยายาม มันจะลงข้างทางเราก็ค่อยๆหักแฮนด์เข้ามาหาถนนเงี้ยมันก็จบแล้วครับไม่ต้องกลัวล้มเลยครับ ปั่นง่ายครับปั่นง่ายแล้วถ้าปั่นได้แล้วเนี่ยแบบ ผมว่าก็โอเคนะเป็นการออกกำลังกายที่ดีนะ ใครก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องผู้สูงอายุนะครับได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กปั่นผู้ใหญ่ปั่นเนี่ยได้หมดเลยนะ ไว้ออกกำลังกายไว้ไปตลาดไปซื้อข้าวอะไรเงี้ยครับไปเซเว่นนะครับ อันนี้เหมาะครับ ไม่ต้องคือถ้าปั่นโดยปกติไม่ต้องกลัวล้มเลยครับถ้าเราไม่ได้ปั่นแบบสวิสวาร์นะครับ ใช้ได้เลยนะครับล้อหน้า24เนี่ย แต่ถ้า เพื่อนๆท่านใดนะครับที่แบบ ใช้ล้อหน้า20หรือว่า20ทั้ง3ล้อเนี่ย บางทีถ้ามันต่ำมากเนี่ย เราสามารถไปเปลี่ยนแฮนด์ให้มันสูงขึ้นได้นะครับมันก็จะนั่งสบายกว่า นะ มันเหมือนแบบว่ามันต้องก้มๆหน่อยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่สบายเวลาปรับเบาะขึ้นปุ๊บ ปรับเบาะขึ้นสูงปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบหน้าก็จะต่ำเลยนะ แต่ถ้าเป็นล้อหน้า24อย่างเงี้ย มันโอเคแล้วถึงเราปรับเบาะให้สูงเงี้ยครับ มันก็ยังได้นะครับ ครับอันนี้ก็เป็น รุ่นหนึ่งที่เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ นะ สำหรับเพื่อนๆหรือว่ายังไม่เคยได้ใช้3ล้อ นะครับ น่าสนใจมากครับตัวนี้ เป็นตัวเลือก หนึ่งนะครับ ล้อหน้า24นิ้วล้อหลัง20นิ้ว 4,990 บาท นะครับ เพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรคอยติดตามนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ